อ่ะ เดี๋ยว เราเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้ก็จะเป็นการสอน ใน หัวข้อการสร้างคอม component แล้วก็ symbol นะครับเราจะข้ามขั้นตอนการทำไอ้ตรงนี้ไปแล้วไอ้ wiring นะครับ เพราะว่า วันนี้เราจะใช้เวลารวดเร็วนิดนึง
มันสร้าง component ใช่ไหม
อันนี้เข้ามาสู่โหมดการสร้าง component แต่เบื้องต้น เบื้องต้นเปิดโปรแกรมก่อนครับผม เปิดโปรแกรมกันทุกคนอย่าง
มาแล้ว
อ่ะทีนี้ไอ้ตรงข้างๆเราเนี่ย เขาจะเรียกว่าตรงนี้นะ component symbol เอ็ม ไอ เอส ซี เนี่ยก็คือ symbol แต่ว่าจะเป็น symbol ที่เหมือนกับว่าไม่มีใน list ในการทำ symbol และ component step แรกผมก็อยากจะให้เข้ามาเป็นที่ เข้าที่ tool เพราะว่าไอ้โปรแกรมพวกนี้มันจะมีสองสองหน้าต่างสอง window อะนะฮะอันไหนถ้าใครไม่ทันไงก็ก็บอกเนาะวันนี้เราไปกันอย่างช้าๆครับ
มันต้องเปิดหน้า
ก็ต้องเปิดหน้าของมันออกมา อันนี้เราจะข้ามขั้นตอนอการสอนเรื่องโปรแกรม dot table นะครับ ผมมีวิดีโอไว้ไว้หลายไว้ไว้ไว้หลาย part อยู่ เดี๋ยวผมจะโพสต์แล้วก็ไปดูในในในกลุ่ม E สามแล้วกัน นะฮะแต่อันนี้ก็จะเป็น special กว่ากว่าที่ที่เคยมาในในเรื่องการสร้าง component นะครับ ก็เข้าที่ Tool ครับ Tool แล้วก็ Start Database เอ่อ Database Edit Editor นะครับ เราก็จะได้หน้า Component ในหน้าหน้าการสร้างนะฮะก็เห็นไหมจะมี dot
อืม
dbe ตรงเนี้ย
กับ
ข้างบนข้างบนนะฮะ ข้างบนหน่อย
อ่าใช่ e สาม db
ก็คือ database เนาะ แล้วหน้าต่างข้างซ้ายมือก็คือ เวลาเราจะสร้างเหมือนกับเราสร้างมาดูตรงนี้ก็เป็นสามมิติ แต่วันนี้เราพูดถึงเรื่องสองมิติ เพราะเราบางทีเราอาจจะไม่ได้ใช้ นะครับเพราะว่าเราเขียนตู้ด้วย AutoCAD อยู่แล้ว ด้วย แคด ด้วยอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ทีนี้มันจะขึ้นตรงถ้าเราจะจะ edit อะไรเงี้ยจะขึ้นตรง component แล้วก็ symbol ตรงนี้ ตรงนี้มีใครอยู่หน้าเดียวผมบ้างแล้ว
อืมเหลือ
ดีแล้ว
ดูหมดแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราจะเรียกการแก้ไข อ่า database ที่ต้องการอย่างไร เราจะมีมุมตรงนี้ไอ้สามสี่เนี่ย ครับสามสี่ตรงเนี้ยเออเราอยู่ในโหมด component ก่อน
นี่
ครับ
มี component symbol
จะจะไปคลิกขวาตรงไหนก่อนก็ได้
loop model
เพราะว่ามันจะเป็นการเลือกเพื่อที่จะเรียก เรียกคลิกเรียกมาเรียกคำสั่ง config ออกมา ครับ ของผมก็จะมีเยอะแยะเลย ของผมมีหลายทั้งโลโวนบ็อกเซตแล้วก็อะไรมากมาย นะครับ
อืม
ก็ก็เหมือนกันไอ้ตรงเนี้ยเวลาที่จะจะสร้างจากอะไรเงี้ย database หน้าต่างอ่ะ ก็ต้อง add add เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเค add เลยครับ
ไปที่ symbol ใช่ไหม
ครับก็ ย้อนให้ดูทีก็คือ อ่าไม่จะเป็น symbol จะอะไรก็ได้เราแค่จะเรียกมันออกมาเฉยๆ
component อ่า เรียกมันมาเฉยที่ขวาที่
จากผมจะเป็นนี่ก็ได้ มันก็เป็นนี่เหมือนกันผมจะผมอยากจะใช้คำสั่ง config database เพื่อที่จะเปลี่ยน
เดี๋ยวตอนนี้เราต้อง add add ใหม่เลย
อ่า add ครั้งเดียวครับ
ไม่แต่เรา add ไปแล้วอันนี้คือ add ใหม่เลยเนี่ยหรือว่า add แล้ว
อ่าถ้าพี่ add ไปแล้วก็ก็จบ
ต้องต้อง add ใช่ไหม
แต่ว่าทีนี้ผมจะสอน
อ๋อ
อย่างเช่นพี่ยศเนี้ยก็ก็ยังไม่ได้เป็น
อ่า
ก็ต้องทำตามผมก่อน
อ๋อ
ครับก็เริ่มจาก basic ปูพื้นไปเลย ของ database ของการสร้างบล็อกคราวแล้วผมจะปูพื้นเรื่องการสร้างเคเบิลสร้าง wiring พวกนี้ใช่ป่ะ
อืม
ทีนี้มันจะ step เดียวกัน เห็นป่ะเมื่อกี้ผมเวลาผมสตาร์ทมันก็ต้องมีการเรียก อ่า dot cable ออกมาก่อนแล้วก็ค่อยเรียก database อีกที
ไปที่ config database
ครับ config
เปิดได้ไหม
ใช่
เปิดได้ไหม
ขึ้นมาจะมีแค่
ครับ
ทีนี้
ตอนที่จะสตาร์ท
อ่าแล้วก็
ถูกไหม
add
ไปเลย
ครับ แล้วก็ไปที่ สี่จุดสี่
อ๋อตัวแรกเลย
ครับตัวแรกครับ แล้วก็ next ครับ แล้วก็ browse
รอแป๊บนึง
ครับ ปุ๊บ อ่ะเดี๋ยว เราต่อกันเลยก็ <coughs> ของยศเป็นไง
ตอนนี้ผม
ทันปะถึงตรงนี้ปะ
ไป config ก่อนนะ
ถึงเบ้าไหม
config ไปแล้วนะ
ครับ
มาเจอนี้ next สี่ศูนย์
สี่จุดศูนย์
next
next เบ้า
about
ครับ
ไปที่ตัวเมื่อกี้ใช่ไหม
ถูก ไปที่ไฟล์ของพี่อะ
ตรงนี้อ่า
อ่าอ่ะ ถึงเหมือนกันนะ
เหมือนกัน
ถึงกันถึงพี่เบาก็
ลงแล้ว
เฉยเพราะว่าลงไปแล้ว
ลงไปแล้ว
ลงแล้ว
ตัวไหนเอ่ย
นี่ครับ เอาได้ตอนแรกเรา
เอ็น ดีบี
add เรา add มาก่อนแล้วเราค่อยมาตั้งให้หลัง
add ได้ add ทั้งหมดนี้เลยหรือเปล่าหรือว่า
ยกเว้น language
คือสี่ตัวนี้ยกเว้นตัวเดียว
แอด
ครับ
add ทีเดียวพร้อมกันมาเลย
ที่ร้าน
ครับ
ที่รันใช่ไหม
ครับหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็ test test การเชื่อมต่อ
Test connect
ครับ
ดูแล้ว
ขึ้นเนี้ยโอเค
test connect เราขึ้นโอเคโอเคไป
ครับถ้าขึ้นอย่างเงี้ยคือว่าสามารถเชื่อมต่อได้ แล้วก็โอเค
แล้วก็ โอเคแล้วก็
แล้วก็ next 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 ไปก่อนเดี๋ยวค่อยตั้งที่หลัง
เออแล้วก็ add อีก
ก็ จำไม่ได้นะของพี่อยู่ไหน ผมหลายตัวไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลบลบลบก่อน
บอกไม่ค่อยอยากแอดแล้ว
หลายตัวเหลือเกินใช่ไหม จำให้ได้ว่าอยู่ไหน add ครั้งต่อไปมันจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่า
ผมลบก่อนเออนี่ผมได้มาตัวนี้นะ ตัวนี้แล้วก็ add อีก
ถ้าเราแอดเยอะ
หนึ่งศูนย์
เราจำเนี่ย
browse step เดิม แล้วก็
เมื่อกี้เอ็ม ดี บี
เอา config
แรกเป็น configuration โอเค
ครับ
เข้าไปเลยปั๊บ
แล้วก็ test การเชื่อมต่อ
โอเค
ก็โอเค แล้วก็ next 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 มาก่อน แล้วก็ add ตัวท้าย สี่ศูนย์ browse แล้วก็ symbol
สี่โมง
ครับแล้วก็ test connection โอเค next next finish นะผมได้มาสามตัวแล้วยศเป็นไง อ่ะสามตัวนะทีนี้มาดูอันแรกเลย component เราเราจะมีการพับเฟกอยู่แล้ว เราจะพับเฟกไปนี่แหละ
เสร็จแล้วตอนนี้ก็โอเคออกเลยใช่ไหมนะพี่ ที่ add เข้ามา
ครับ ก็เดี๋ยวที่เข้าไป component ก่อน ปึ๊บ next อ่ะ ทีนี้ถามว่าต้องติ๊กหมดไหม ไม่ต้องก็ได้
เข้าไปที่ config ใช่ไหม
ใช่เราดูตรงนี้ ดู configuration database
Database
เราจะเชื่อมต่อกับตัวไหน robot ก็ต้องเชื่อมต่อ robot ถูกปะ
ตัว นี้มองเห็น
database robot
database
ใช่
โลโว symbol ตัวเดียว
อ่ะ เราเชื่อมต่อกับที่เรา add มาเมื่อกี้
ก็คือตัวใดดีตัวเมื่อกี้ที่ add ลงไปที่ก๊อปลงไปเมื่อกี้นี้ให้เชื่อมต่อตรงนั้นใช่ไหม
yes
กดคลิกไป
ถามว่าตรงนี้ติ๊กไหม ติ๊กครับ ติ๊กทุกตัว แต่ว่าก็มากดนี่ใหม่อีกทีนึง
ตอนนี้จะมีเยอะมากเลยบิวใช่ไหม
เห็นไหมพี่พี่ดูนะว่ามันมันจะเชื่อมต่ออะไร symbol อื่นๆเห็นไหม
ตัวนี้จะมองเห็นตัวเดียว ไม่เข้าใจ จะมองเห็นแค่ database ตัวตัวนี้ตัวเดียวหรือเปล่า
อ่าพี่ต้องติ๊กด้วยติ๊กทั้งหมดเลย
เอ็กปุ๊บมันมีแค่นี้ก็จะเน็กต่อไปใช่ไหม
ปึ๊บติ๊กปุ๊บพี่ยังดูนี้ว่ามันยังอยู่คงอยู่เหมือนเดิมของเรายังเหมือนเดิมหรือเปล่า
ตรงข้างบนโน้นใช่ไหม
ใช่ของเรายังเป็นโรบอทเหมือนเดิมหรือเปล่า
มันก็ เป็นตัวของไฟล์
อ่ะ
config
เนี่ยของของพี่กดกดตรงนี้ อะไรกดนั่นแหละ
อืม
ก็คือว่าเราจะเลือกเฉพาะของเราอย่างเดียวไงแต่ถามว่าติ๊กหมดไหมก็ติ๊กหมดแหละ เพราะว่าผมอยากให้มัน config ได้ได้ได้ทุกอัน
อือฮึ
แต่ว่าอันอันหลักๆสำคัญเนี่ยเราจะ config ตัวนี้ โดยที่เราเพิ่ง add มาเมื่อกี้
อืม
หรือว่าที่เมื่อกี้ที่เรา add แล้วก็ finish มา เรายังไม่ทำอะไรมันไงแต่เราจะ config ตัวเนี้ยติ๊กติ๊กอยู่แล้ว
เมื่อกี้เราจะมองเห็นหมดทั้งอ่าตัวนี้ลงไปมีสามตัวจะมองเห็นหมดใช่ไหม
ก็จะ ใช่
มี symbol มีอ่าอะไรสักอย่างสองสามอัน
ก็คือว่าเนี่ยฮะ
แต่นี้ทำไมมองเห็นอันเดียววะหรือว่าแอปมาไม่ถูก จะมองเห็นแค่ symbol เอ็ม ดี บี
อ๋อก็เพราะว่าในเครื่องพี่มีน้อยไงของผมมีเยอะ
อ๋อ
มันแค่นั้นเองเพราะว่าผมผม
ไม่เกี่ยวกับตัวที่ add มาสามตัวเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่เพราะผมผมต้องต้องสอนหลายหลายคน
โอเค
ผมต้องสอนแล้วถ้าไม่เห็น
ไม่เดี๋ยวคือเมื่อกี้เข้าใจครับว่าพี่เข้าใจว่าพี่ add มาสามสามตัวเมื่อกี้มันจะมองเห็นหมดไม่ใช่ใช่ไหม
ก็เลยเยอะ ก็เลยเยอะ
ไม่ใช่
อ๋อ
มันจะมี config config คือตัวตัวกลาง
อ่า
config เขียนแกว่า config มันจะมันจะไม่มีในในในนี้
อ่าแล้วก็มี symbol ข้างล่างอีกอันหนึ่งใช่ไหม
con con config แปลเป็นภาษาไทยว่าการเชื่อมต่อการอะไรเงี้ย
ไอ้ config เราอันแรกนี่คืออะไรวะ
มันจะเอา มันจะเอา component กับ symbol มาเชื่อมต่อ
ไอ้
config จะเป็นตัวกลาง
อ๋อเลยมองเห็นแค่
กลางกลาง
symbol อย่างเดียว symbol ดี
ถูก
บี อย่างเดียว
ถูก ถูก
ยัง อ๋อยังไม่ยัง
อ่า next แต่ต้องชัวร์นะว่าเราจะเลือกที่เราต้องการแล้วตัวนี้ config ที่เราต้องการตัวนี้
ที่เราทำคือแบบนี้ตัว config
ครับ
configuration ของเอ็ม
ที่เราเลือก
ดี บี ตัวนี้ที่เลือกไว้เนี่ยใช่
ครับ อ่าโอเคนะ next
ที่ติ๊กไว้ก็เด็กเข้าไปแล้วก็เปิด
แล้วก็ finish
finish
ไม่ไม่ได้หรอกตอนแรกมัน
ครับ แล้วก็ config
เล่นทำคนเดียวเนี่ย
เช็ค config อีกทีหนึ่ง
เมื่อกี้ทีนึง
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เห็นไหมมันไม่มันไม่ให้มันตัวมันเลือกเห็นไหม เพราะว่ามันมันต้องไป config มันต้องไปเชื่อมต่อตัวอื่น
จะมองรถมี
ใช่ไหมมีนะ
อ๋อนี่ไงก็คือเราไม่ต้องเลือกเลยมันเลือกให้เอง
แล้วถ้าตรงนี้ล่ะ
ถูกไงถูกถูกผม
ถูกแล้วใช่ไหมเพราะเมื่อกี้อ่าเด็กเพิ่มมามีมาตรงนี้
next อ่าอันอันอันนี้ที่ทำไปแล้วอันนี้
อ่าไป
แล้วก็ finish ต่อไปก็ config
อ๋อ
อ่าตัวที่สองแล้ว
ไปสองแล้ววันนี้เรา config เลย
ครับ แล้วก็เดิมอ่าที่ไปเลย next เหมือนผมเจอผมว่า
ก็จะไม่มีอะไรอ๋อ
ไม่มีอะไร เพราะมันไม่ให้มันตั้งค่าเราจะเอามันไปตั้งค่าตัวอื่น
ทำทุกตัวไหมหรือว่าไง
ครับ แล้วก็เหลือ symbol ผมว่าเอาสามตัวใช่ป่ะก็ทำทุกตัว ปุ๊บเข้าไปจะเจอหน้าอย่างนี้ แล้วกด next
เรากดคลิกเหมือนเดิม
ครับ แล้วก็
เน็กไปปุ๊บก็จะติ๊กติ๊กเหมือนเดิมใช่ไหม
ติ๊ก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 ไว้ก่อนแล้วก็เรามาเลือกตรงนี้ ที่เราต้องการ
Configuration เอ็ม ดี บี เหมือนเดิมใช่ไหม
ครับผม แล้วก็ next ครับ แล้วก็ finish แล้วก็โอเค ทีนี้โอเคปุ๊บ อยู่หน้าเดียวผมหรือเปล่า
ดูก่อนนะ ว้าว
อ่ะอย่างนี้นะ แล้วก็ เมื่อกี้เห็นพอพี่ยศเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ เราลากเราลากได้
เออ
อันนี้ลากอันนี้เป็นใช่ป่ะ
เป็นเป็นเป็น
ลากนี้ได้เพราะว่ามันได้เห็นกว้างกว่า อ่ะโอเค ทีนี้ของพี่ยศก็จะเป็น นี่ ต่อไปเราจะมา select แล้ว เราจะมาเลือก database ที่เรา config เมื่อกี้เมื่อกี้คือการตั้งค่า config เฉยๆแต่ถามว่าทำแค่ครั้งเดียวนะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราก็มา select กันแบบนี้ อ่ะเลือกให้สามช่องเห็นไหม
เออ
ของผม กดตัวนี้เนี่ยตามผม ฝ่ามือแล้วก็กด select
Select
ครับ
select database
ครับ
เลือกขึ้นมาสองสามอัน
ครับ
จะมีขึ้นมาสองอันให้ที่มัน
แล้วก็ ใช่ แล้วก็ไปที่โลโก้เรา
ตัวที่เราลงเมื่อกี้เราลง
ครับ
ตรง component นะ
ครับ
symbol ใช่ไหม
ตรง component แล้วก็มา symbol symbol ก็เป็นโลโก้ แล้วก็เห็นไหมมันจะล็อกเห็นไหมมันจะล็อกตัว config ตัวท้าย
Config ตัวสุดท้ายจะเป็นอะไร
เนี่ย component symbol config ถ้าเราเลือกที่สามตัว
เป็นตรงนี้ป่ะ
อ่ากด ลงล่าง
ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อตรงนี้
แต่คนเห็นของยศไหมว่า เห็นไหม
นะฮะ
ว่าเลขถูกของยศอ่ะไม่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 เหมือนผม แสดงว่าพี่มี
อือฮึ
config ตอนแรกผิด เออ อ่ะเอา config เอา
ไม่ใช่หรอก
config อ่าทำที่ข้างนี้
ตรงนี้
ครับ เราเช็คเช็คทีละตัว แล้ววิ่งเรื่อยๆไป
เรื่อยๆตรงนี้
แล้วก็เรื่อยๆนี่ไง redoc
อ๋อตรงนี้
ครับ redoc นี่นี่ก่อนดูว่าใช่หรือเปล่า เห็นไหม
ตอนผ่านไป select ไม่เลือกตัวที่ข้างบน
มันจะเช็คให้ ครับ อ่ะ ตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถูกถูกสามสามช่องนะ
สามช่อง
โอเค ผม โอเคนะ ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนรอโหลดก่อน ไปแล้ว
โอเคปึ๊บ
ครับ
ผมจะบอกว่า ใช้ใช้คืออะไร คืออะไร
เพราะว่าค้างแล้วเครื่อง
The output window for
อ่ะ มาดูหลังจากที่เราลงแล้วไอ้พวกอะไรนะ database เสร็จนะ
อืม
งั้นพี่ว่าวันนี้หลุดหลุดละเข้ายังเข้าหมดยัง
เออ ผมต้องอยู่
มันมันมันค่อนข้างค้างอะนะ
อืม
เซิร์ฟเวอร์ อ่ะทีนี้ เรามาดูเรามาเช็ค เช็คความพร้อมว่ามันจะจับเป็นกรุ๊ปเลยหรือยังเวลาเราลงครั้งแรกอะนะ เราคลิกขวา จีน
อืม
ต้องเป็นตรงนี้เท่านั้นนะ เห็นปะ
ไฟฟ้า
ใช่
อืม
จีนแล้วก็ตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็นกรุ๊ปแบบเนี้ย
จากเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับของพี่ยศผมทำให้แล้ว
จากเดิมเมื่อกี้ใช่
นะครับแล้วก็ ทีนี้เรายังไม่ขึ้นตัว search ตัวอะไรพวกนี้ใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็มาดูตรงนี้
อืม
component search อะไรเงี้ยเราคลิกเลือกที่ component
อันนี้เอง
ครับ แล้วก็ดันเข้าไปปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะ โบะ
ตอนนี้เรา ต้อง
หนึ่ง
ลองเลือกที่เราเนี่ยเพราะว่า
เพื่อให้มันมี reset search อ่ะ
component เราจะตั้งเป็นโหมด
search search reset search
โหมดนั่นหมดตัวเลือก component เข้าใจไหมมันก็หา component component มี ไหนวะ หาคำว่า component เสร็จแล้ว add
ไม่มี
อันนี้มันถูกถูกเลือกไปแล้ว ถูกใจแล้วมันไม่ขึ้น ทำงานจะโชว์นี้เพราะมันไม่มี อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เลือกที่ symbol ไม่ได้ของตรง symbol symbol นะ
อืม
อ๋อมันถูก add เข้าไปแล้ว เหมือนกันก็เลือก
ไงครับ
symbol มันแล้ว add เข้าไปจบ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เหมือน มันมีแค่สองหมวด add เข้าไปจบ ต่อ
อ่ะต่อนะ
อืม
เราเซตอะไรพวกนี้โอกับพวกนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดูตรงนี้ tool
อืม
นะครับ setting display ตึ๊ดตึ๊ด ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ย มันจะต้องเป็น ไอ้ตัวนี้ setting database
เราไปที่ Tool Setting แล้วเลือก Database Editor
ครับ
เราไปเลือกที่อะไรบ้าง
เพราะของของพี่ยัง ไม่ได้อัปโหลดเนี่ย เป็นไงพี่ยศ
ใช้ตัวไหน Setting ใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวยศโหลดโหลดโหลดเข้าคอมก่อนเพราะยศไม่ได้รับสิทธิ์ใช่ป่ะ
ต้องนานแล้ว
โอเคขอบคุณนะครับ
ครับ แล้วก็เอาวางไว้ในโฟลเดอร์ที่พี่ยศต้องการ
เอ็น วี เรามาปุ๊บเราต้องทำยังไงต่อจาก setting จาก tool setting มาปุ๊บ database unit เลือกเท่าไหร่
ต้องการ
เลือกช่วง
อ่ะ ก็ tool เนาะแล้วก็ setting
Setting
ครับ ปุ๊บอันแรกเลยเนี่ยก็เบาเนี่ย
setting tool
แล้วก็ไปที่อะไร database low volt แล้วก็
โอ้
setting
setting ตัวที่เราโหลดเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ อันนี้จะมีเคเบิลกับ database
อ่า
เราเลือกที่ database ปุ๊บมันก็ได้มาใช่ป่ะ
ใช่
ส่วนไอ้ตัวนี้ sub circuit ก็สำคัญ ใช่ อย่างที่พี่บ่าวถามว่า เราจะรวมรวม option ไว้ไว้ใน component เดียวกันได้หรือไม่
อืม
แล้วบังเอิญอนาคตเราอยากจะแยกแยกได้หรือไม่ นี่แหละ sub circuit นี่แหละครับ
อ๋อคือตัวเนี้ยนะ
ถูก อ่าถ้าเป็นของโมเสสจะอยู่นี่
นี่ก็มาเราลงนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
คือ
มันก็เรียกอยู่เหมือนกัน
อ่ะ
แบบร้านเกม
ก็จะเห็นว่าตัวเนี้ย เดี๋ยวเราต้องเพิ่ม sub circuit ด้วย นะ ส่วนของพี่ยศเนี่ยเดี๋ยวเอาไปได้ไปเสียบ
อีกแล้ว แค่ตรงนี้ไม่พอใช่ไหม
แต่เราไม่ได้แล้ว หมุนไปเลย ทำไมมัน
เย้ไอ้ห้า
อ่ะอย่างเมื่อกี้อันนี้โอเคพี่บ่าว
อืม
เนี่ยเบลเนี่ย
อ่ะคุยว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวละ
โอเคป่ะ
อืม
อะไรวะ
ของพี่ก็เป็นอะไร setting database robot ไป
ทำไม
robot local อ่ะคือคือกันนะ นะ
โอเคว่า
แล้วก็อันสอง
สองปั๊บก็ไปเรื่อง circuit ตรงกี้ใช่ไหมที่มัน
sub circuit sub circuit ก็แปลว่าสันเอ่อเขาเรียกอะไร มันเป็น sub ของวงจรอ่ะคือทำเป็นอ่ามันจะเหนือกว่า symbol จะเหมือนเหนือกว่า component มันจะเอาคอมอ่า symbol เนี่ยซิม symbol เนี่ยนะมันรวมกันเป็น component
อืม
component รวมกันเป็น sub
อ๋อ
sub circuit ก็เอา component หลายๆตัวมารวมกันปุ๊บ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  แล้วก็เออว่ามันบวกเส้นด้วย
อืม
บวกเส้นบวกอะไรหลายๆอย่าง อ่ะก็เบ้าเข้าไปของพี่บ่าวก็จะอยู่นี่
อ๋อ
database low volt
อืม
ทีนี้อยู่ที่ sub
แล้วก็
sub ไม่เห็นมีอะไรเลยที่ก็มาเมื่อกี้
ไปที่ database แล้วก็ sub โฟลเดอร์ sub ธรรมดาเนี่ยโอเคเลย
เอาโฟลเดอร์ sub ไปเลยใช่ไหม
เอาโฟลเดอร์ทั้งโฟลเดอร์เลยครับ
เขาเรียกโอเคมาเลย
เพราะว่าในนั้นมันเป็น
หรือวงทั้งหมด
มันแค่มันมัน
ใจเย็นได้
ขอไอ้กัน
ใช่
มันเป็น วงจรเหมือนกับวงจร example อะ วง วงจร wiring อะ จะทำเป็นบล็อก
บล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกไป
เอ อ
จะอยู่ใน sub circuit นี้
แต่เราไม่ต้องจำเป็นต้องแตกบล็อก
อ๋อ
เออแต่ว่ามันจะรวมกรุ๊ปให้เฉยๆอ่ายังไม่เข้าใจทุกคนยังงงใช่ไหม ยังเหนือชั้นอีก วันนี้เราบอกแล้วเราเรามาแบบ special นะ
เชื่อผมกูไม่เชื่อกู
ไปเลย
แล้วก็โอเคเลย
อยู่หน้าเลยโอเคเลย
ครับ อย่างอื่นไม่ต้องไปดูแค่สองอย่างนี้ก็คือจบแล้ว แล้วก็โอเค แล้วก็ทีนี้ไปที่ tool
กลับนะ
ธุรกิจ
สกิด
เมื่อกี้เลือกเสร็จแล้วก็เราก็โอเคเลยใช่ไหม
คือ
โอเค database หนึ่งโวลต์นะ
เม็ด
เอออยู่ไหนวะ
หนึ่งโวลต์ก็อยู่ในนั้นนะ
ได้
อ่า
เออได้ได้ได้น้องเอาที
แก้วิธีนี้ดีกว่า
เออนี่มันถ้ามันไม่ขึ้นใช่ไหม
ก็แก้ด้วยวิธี copy user มาเลย
โอเค
เอาไปเปิดหน้าแล้วก็ต้องรู้มา
อืม
อืม
ก็ ก็เนี่ยเห็นไหม user จะเหมือนกันอ่ะ ก็เหมือนเราเราก๊อปข้างบนมาไปข้างล่างใช่ไหมล่ะ
อืม ถูก ไงต่อ
ก็ก็อย่างเช่นเนี้ยอย่างเงี้ย ก๊อป แล้วก็ข้างหลังก็เป็น subscript ไว้ แต่ถ้าเกิดว่ามันทำไม่ได้นะเจอวงเล็บ โอเคปะ
อืม
เผื่อหาหาหาไม่เจอก็ทำงี้เลย
เรื่องที่ห้อง
อ่ะโอเค
เรื่องกลาง
ทีนี้ตรงนี้มันจะยังไม่อัปเดตให้ทันทีทันใดใช่ไหม เรามากดที่ตรงนี้แล้วก็ reload setting
อืม
แล้วก็มาที่
อืม
setting แล้วก็มาที่ database โอเคไหมพี่ยศ
นะตอนนี้ตอนถึงที
ทูน่
คูณละ คูณล่าสุดตรงไหนนะ ทำอะไรเลย
ทูนคลิกไปทูน
คลิกแล้ว
นี่นะ
reload reload setting
กดตรงนี้นะ
reloading reload คือ reload นี่นะ
กดตรงนี้เลยไหม
เอามานี่ไม่เห็น
เอา เอามามา
ทูนทูนเออ
ดู reload
reload
ผิดเข้าผิดเข้า เอามามาเดี๋ยว
ทูน
ดู reload
reload
ครับไปที่ Tool
E สาม
Reload
โหลด
แล้วก็ไปที่ Setting
setting
อ่ะ
ไปที่ไหนนะ
ได้ database
เหมือนกับ Reload เหมือนกับเรา Reset เหมือนกับเรา
ปื๊ด จบ
reload เสร็จปุ๊บอ่าไปที่ reload ปุ๊บมันก็ขึ้นหน้าต่างมาว่า open
ไม่ทำได้
ครับ
เดี๋ยวจะลืมนะ
อ่าขึ้นหน้าต่างนี้มาให้ทำอะไรบ้างเอ่ย
แบงค์จดด้วย
แล้วก็ Reload มาใช่ป่ะ ทีนี้ขึ้นขึ้นเอาผมป่ะ
setting setting อะไรหรอ
ไม่
ก็
ของพี่มันจะขึ้น
เปล่าเหมือนกับเราเข้าไปที่เนี่ยอีกรอบนึงอะ
อ๋อถ้าเห็นเรา
ไม่ไม่ขึ้นขึ้นอะไรไม่รู้ยังไม่รู้
คืออะไร
ป่าเราไปหาที่ที่เอา setting ผมไปวางอะ
อ๋อ
<coughs> คือคือคือ user พี่ user ผมไม่เหมือนกันไง
อ่ะก็จะมาที่หน้านี้ไปดู
setting
setting นี่
แล้วก็ไปที่ setting database
setting database
เออเพื่อไม่ใช่หรอกคือเพื่อให้มันอัปเดต เพราะตอนแรกเรายังไม่ได้รีเซ็ตอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
สมมติ พี่เข้าที่เซิร์ฟเวอร์ได้ครับพี่มีสิทธิ์เข้า
ครับ
พี่เข้าไปพี่ก็ต้องไปหาว่าตัว setting นี้มันอยู่ไหน หรือเปล่า
ถูก
คือพี่ต้องรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน
ถูก
ใช่ไหม
ซึ่ง pattern จะเหมือนกันหมด
พอพี่เข้าไปปุ๊บพี่เข้าไปที่ E สาม ตัว E สามตัวเอง
E สามแล้วก็ database ตรงโน้น
database อ่าแล้วพี่จะเจออ่าไฟล์นี้
ก็ที่พี่เรียนวันนี้กับของจริงในนั้นตั้งชื่อโฟลเดอร์เดียวเดียวเหมือนเหมือนเหมือนกันเลย
อ่าพี่ก็จะเข้าไปใน E สาม ตัวนั่นแหละ
ครับ
พี่ก็จะเจอพวกนี้อยู่ในนั้น
ครับ ทุกอย่างอยู่ในนั้น full option ด้วย โคตร full เลย
พี่เข้าไปที่ tool setting แล้วก็มี load มาเสร็จปุ๊บพี่ก็มาเลือกที่
ครับ ครับ
setting database
ครับ
เปิดไฟล์ setting database นะ
ครับ